ย้านบ่หรือว่าแนวใดเดี๋ยวนี้
ทั้งที่เราบ่ได้เฮ็ดหยังให้ก็มาสอมากวน
ถ้าบ่อยู่บ่อยู่เรือนเนี่ยเจ้าสิไปอยู่ไส โอ้ยเนาะบ่ฮู้ว่าเอื้อยสิช่วยได้จั่งใดล่ะบัดนี้นะ ใบเตยใบเตยมีสติล่ะมีสติไผฮ้องเจ้าหา
บ่อยากอยู่แล้ว
เรามีสติอยู่บ่ใบเตยเดี๋ยวนี้ฮะเจ้าเจ้าปลุกเอาเรารู้เรามีสติอยู่บ่ เป็นจั่งใดน้องใบเตย ใจเย็นๆล่ะใจเย็นๆ โอ้ยเนาะเอื้อยก็จักสิช่วยเจ้าได้จั่งใดล่ะบัด เขามากวนเจ้าจักโมงแด่นี่ฮะ
แปดโมง เขากวนแต่ห้าโมงนะแปดโมง
เขา ป๊าคือมาแต่หัวแลงแท้ เอาเอ้ยถามตรงๆเจ้าฮู้จักบ่กับคนผู้นั้นอันนี้ฮะ เป็นแนวใดล่ะคือไห้แหละอั่นย้านบ่หรือว่าแนวใดเดี๋ยวนี้
ทั้งที่เราบ่ได้เฮ็ดหยังให้ก็มาสอมากวน
ถ้าบ่อยู่บ่อยู่เรือนเนี่ยเจ้าสิไปอยู่ไส โอ้ยเนาะบ่ฮู้ว่าเอื้อยสิช่วยได้จั่งใดล่ะบัดนี้นะ พังเอื้อยพังเอื้อยใบเตยใบเตยมีสติอีล่ะ พังเอื้อยอยู่อยู่ เอาแล้วบาดนี้เว้าบ่ฮู้เรื่องแล้วบาดนี้นะมีแต่ให้กับให้บาดนี้ ใบเตย ใบเตยใบเตยมีสติล่ะมีสติไผฮ้องเจ้าหา
บ่อยากอยู่แล้ว
อ่ะแล้วหมอนี่เนาะ ใบเตย พังเอื้อยเบ้าล่ะมีสติ เอื้อยว่ามีมีคนมาหาเจ้าแล้วล่ะนะ ใบเตย โอ้ยเนาะพี่น้องเอ้ยบ่ฮู้ว่าทางสนวนก็สิช่วยน้องเพิ่นได้จั่งใดบัดนี้ ไขประตูดูใบเตยเอื้อยสิคุยกับเพิ่นนี่ มีสติล่ะมีสติ อ่าแล้วมีแต่ว่าบ่อยากอยู่บ่อยากอยู่บัดนี้เนาะ เจ้าสิไปไสแหละ ไขประตูดูอีล่ะไขประตูไผมาน่ะเอ้ยได้ยินเสียงผู้หญิงนะฮะเว้านำเจ้านี่ อ่าแล้วหมอนี่โทรมาหาเอื้อยแล้วมีแต่ให้บัดนี้มันเป็นแนวใดเดี๋ยวนี้ฮะ เอื้อยก็อยู่ไกลแล้วเอื้อยสิจักความซอยบัดนี้กลางค่ำกลางคืนแบบนี้ แล้วบัดนี้เนาะ โอ้ยเนาะ จักสิแนวใดเด้พ่อพี่น้องเนาะ ได้ยินแต่เสียงน้องไห้บัดนี้บ่จักความซอยแต่ทางสนวนก็ได้ เพราะว่ามันเปรี้ยวเนาะเฮากับยามมายิงก็ไปกลางค่ำคืนบ่ได้พ่อพี่น้องเอ้ย เพิ่นเสียงไห้อย่างเดียวบัดนี้ ป้าบาดนี้เนาะ หมอนี่เฮ็ดแนวใดบาดนี้เอื้อยสิช่วยหยังเจ้าได้อันนี้ เจ้าต้องไขประตูติล่ะไขประตู อันน่ะน่ะเจ้าเอาโทรศัพท์เรามามาเว้ากับข่อยเบิ่งดูหาเห็นบ่โทรศัพท์น้องใบเตยหา เออโทรศัพท์อยู่ไสล่ะมาให้ เจ้ามาคุยกับข่อยมึงดู เออน้องเป็นหยังเดี๋ยวนี้ฮะ
ฮัลโหล
โดยโดยอันน้องเป็นหยังเดี๋ยวนี้
เขาบ่ฮู้คือกัน
เราเป็นหยังแหละนี่นะ
ว่ามีคนดึกขี้หินขึ้นเพื่อนเหรอ
ผู้ชายหรือผู้หญิง
ผู้ชายมั้งเขามักหยอกมันเรียนประกาศ
โอ
กาดอย่าประกาศ
้อันชุมเจ้าอยู่ใกล้ๆหาเยืองโคมเยืองหยังไหลเขาให้แหน่
ฮะ
เยืองโคมเบิ่งหน้าดูผู้ใดมาหะนะผู้ใดอันที่ว่าดึกคอดดึกหยังใส่น้องหา
บ่บ่บ่มีมันบ่ได้มานำแต่เฮาอยู่เทิงโหเลยยินเสียงไห้ลงมาเบิ่ง
เจ้าเป็นหมู่แล้วบ่
ส่วนผลิตนั่งตัวไป
เรามีสติอยู่บ่ใบเตยเดี๋ยวนี้ฮะเจ้าเจ้าปุ๊กเอาเรารู้เรามีสติอยู่บ่คือมีแต่ให้อย่างเดียวบาดนี้
ปิดดูเตย
ไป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 โอ้
ไป
ไปนอนอยู่ไป
ไปไปอยู่ไปปิดเลย
นอนอยู่ไม่ต้องมานอนอยู่
ไปลูกลูก
เจ้าอันนั้นอยู่หาบาทหาหยังอันน่ะใส่หวยใส่ให้น้องแน่มีบ่บาท
มีคนร้อนกลัวมัน
มันมันมันเป็นมันเป็นแนวใดได้นี่เนี่ยนะคือว่าอันเป็นแบบนี้ตลอดนะเราอยู่ใกล้ฮะ
ไปไป น้องกับพวกคือกันเขาหมักหยอกกันพวกอันนี้บอกไล่เถื่อเลย
โอ้ยเนาะจักสิเฮ็ดจั่งใดเอ้ยก็อยู่ไกลบัดนี้นะ
ช่วงเราก็อยู่ใกล้เห็ดยังบ่ได้คือกันไปมิดมิดมิด
มีดมีด
อายั่วอายั่วเอา
มันเป็น
โทรมาหาเอื้อยบัดมีแต่ให้กับให้เอื้อยก็บ่ฮู้เรื่องนำแด้นี่นะโอ้ยเนาะเรามีสติอยู่บ่ใบเตยเดี๋ยวนี้นะชุมเจ้ามาแล้วบ่เห็นแม่นบ่คนผู้นั้นน่ะบ่เห็นหนีไปแล้วแม่นบ่
แม่นเขาได้ยินเสียงไห้ไหมพอลงมาเบิ่ง
โอ้
มันเห็ดใส่เข้าคู่มือบักนะคะเห็ดใส่เลยคู่มือ
เจ้าฮู้จักบ่ล่ะว่าแม่นไผ
มึงอยากอยู่แล้วมึงไปทางไหน
แล้วอันเอาจังซี่เด้ออันว่าข้อยข้อยข้อยสิเว้ากับชุมเจ้านี่อันมีแต่ว่าเบิ่งน้องเพิ่นเด้อยันว่าเพิ่นไปแนวบ่อันนั้นหั้นนะยันเพิ่นเฮ็ดแนวบ่อันนั้นคิดสั้นๆชิดหั้นนะ
โทรหาเพิ่นปลิ้นคู่มือเพิ่นกับไปหนึ่งกับมาปลิ้นเพื่อนใกล้ๆกันหนึ่งหรอกติดกัน
อืม
บอกว่ามีคนอยากจะไปนอน
เออมีแต่ว่าเจ้ายั่วเราไปนอนนำเราอันนอนนำชุมเจ้ามึงอยู่คืนนี้ฮะ
โดย
เออๆดูโตนเลาล่ะเอ้ยเบิ่งกันหั้นแหละใส่ซุมเจ้าหั้นล่ะอยู่ใกล้เด้อ เอื้อยก็จักสิช่วยได้ส่ำใดเนาะ อืม เพิ่นโทรมาหาเอื้อยแล้วว่าเว้าหน่อยหนึ่งเพราะว่าไห้บ่นึงบ่เนิดขึ้น
ไปไปเอาอีหยังที่เอาไปน่ะ
แนวใดก็บ่ให้น้องไปเด้ออันระวังเบิ่งน้องหั้นล่ะ อ้าวยั่วยั่วน้องไปอยู่นอนนำซะ
เปิดวิดีโอ ว่าบ่เจ้าแขก หมอยัง เงียบ หลอกเงียบ
โอ้ยเนาะจักสิว่าจั่งใด
จะอยากให้เขาตายบ่ ตายตายเขาอยากให้เขาอยู่
เอาจั่งซี้เด้อให้เจ้าไปนอนนำหมู่เจ้าเรือนใกล้ๆหั้นเด้อล่ะเด้อ
เสียเออเลยเจ้าแบบเนี้ย
เป็นแนวใดเจ้าย้านซะบ่
โอ้ยไม่อยากตายไม่อยากจากแมวไป
เขาสิเฮ็ดหยังแหละเจ้าเขาสิเฮ็ดหยังเอาบอกเอื้อยมึงดู หึ
เขายังไม่อยากตาย
เอาแล้วหมอนี่เนาะ เว้าคือเขาสิฆ่าสิพันแท้นี่
โอ้ยยายมันนั่นคือกันเด้อ
บ่เป็นหยังดอกล่ะบ่เป็นหยังดอกให้มีสติเอื้อยบอกให้มีสติ เจ้าพังเอื้อยอยู่บ่ใบเตยให้มีสติล่ะ โอ้ยเนาะ ไปไปจั่งใดก็ให้ไปนอนนำมันเฮือนเอื้อยเลาข้างเฮือนเจ้าหั้นเด้อมื้ออื่นเอื้อยสิเข้าไปหาเด้อ ได้ยินบ่เอื้อยเว้าหา มื้ออื่นน่ะเอื้อยสิเข้าไปหา เด้อ บ่ต้องย้านดอกเขาบ่เฮ็ดหยังเจ้าดอกเชื่อเอื้อยนี่บ่มีไผกล้าเฮ็ดดอกอิหยังก็ได้ เข้มแข็งติแหละเข้มแข็งเราเข้มแข็ง บ่ต้องอ่อนแอ ถ้าเราอ่อนแอได้สู้หยังบ่ได้เข้าใจบ่เอื้อยเว้าหะเจ้าอยู่คนเดียวต้องเข้มแข็ง
ไปไปนอนอยู่เฮือนกูเลยคืนหนึ่งครับ
อืมๆเอาชวนชวนกลับไปนอนนำกันนี่ล่ะอืม จั่งใดก็อย่าปะใบเตยเด้อ
ตายแล้ว
โอ้ยเนาะ เอามิดมิดมิดอีหล่ะมิดมิดมิด โอ้ยเฮือนก็บ่ดีเนาะคือว่าแหละเฮือนก็บ่ดีแล้วบัดย้านบัดนี้
บอกเขาไล่เถื่อเห็นนะ เขาก็ยังเห็น
โอ้ยเนาะ เอาเอาอาศัยเจ้าเลยอีหล่ะเด้อเบิ่งกันเด้อล่ะเด้อ
เลยเลย
อืมอืมอืมเอาเอาเอาซะเท่านั้นแหละเอ้ยบ่รบกวนได้นี่เอาให้เจ้าพักผ่อนให้มีสติใบเตยให้บ่ให้ไปไสเด้อคืนนี้เด้อ
อะอะตะปีแอนอะอะตะ
เอาเอาอีหล่ะมีสติเด้อมีสติเด้อไอ้เว้านี่เด้อ เอาบ่ต้องย้านมานี่อยู่นำหมู่แล้วเด้อ โอ้ยเนาะจักสิว่าแนวใด เว้ยพี่น้องเอ้ยเนาะทางสะนวนก็ได้จักสิช่วยน้องได้จั่งใดพี่น้องเอ้ย เอาจั่งใดก็เท่านี้ได้อีหล่ะเด้อไปพักผ่อนนอนบ่ต้องคิดหยังหลายเด้อ
ชิโร่แวนกู กูอยากเฮ็ดให้กูกัน
โอ้เสียงเซลๆพี่น้องเอ้ยอ่าคือสิบ่
จุ๊บ
อันรู้เรื่องกันบ่ได้แหละเนาะเพราะว่าอันมีหมู่ทางน้องอ่าใบเตยมาเอาน้องใบเตยไปนอนนำแล้วเนาะเพราะว่าอยู่เรือนใกล้หั้นน่ะพี่น้องเอ้ย โอ้ทางสะนวนก็
มาทำ
จักสิช่วยน้องได้จั่งใดพี่น้องเอ้ยเรือนก็บ่ดีเนาะ แล้วก็มีคนมากวนแบบบ่ได้อยู่บ่ได้นอนหั้นล่ะเนาะ เอ้าบ่มีสัญญาณแล้วบัดนี้ขาดกันแล้วบัด โอ้ยเนาะ เป็นแนวใดพ่อพี่น้องเอ้ย ฮ่าทางสะนวนก็ตกใจเนาะน้องโทรมานี่ กวนตั้งแต่ห้าโมงแลงว่าเช้า ว่าซั่นเนาะ ห้าโมงแลงจนฮอดอันน่ะแปดโมงสามสิบเจ็ดพ่อพี่น้องเอ้ย อ่า แต่ที่นี่แหละ ทางน้องแหละโทรมาเนาะโทรมาเว้าสองสามคำนี่แหละว่ามีอ่าคนมาดึกค้อนใส่ดึกก้อนหินก้อนหยังหั้นแหละปึ้งปังปึ้งปังใส่เรือนหลังอันที่ว่าน้อง ใบเตยนอนหั้นแหละเนาะ น้องก็เลยเว้าสองสามคำกับสาวนวลแล้วก็ ไห้บัดนี้เนาะไห้ขึ้นมาบัดนี้ ทางสาวนวลก็จักสิช่วยได้จั่งใดพี่น้องเอ้ยเรือนก็บ่ดีอ่าประตูก็บ่ดีอ่าทุกอย่างหั้นล่ะ แต่ทีนี้แหละน้องได้ย้านเนาะ ทางสาวนวลสงสัยนี่ย้านเพราะว่า น้องเว้าเมื่อกี้นี่นะดึกค้อนแล้วก็ดึกก้อนหินก้อนหยังอะแหละสมมุติว่าเราออกไปเด้สิถึกหัวถึกหางเราก็เลยบ่กล้าเปิดประตูออกมาเนาะแบบอยู่แบบบ่สงบประมาณนี้นะพ่อพี่น้องเนาะแต่ก็ทางน้องเพิ่นก็แจ้งแล้วเนาะพ่อพี่น้องว่าบ่แจ้งก็แจ้งแล้วแต่ว่ามันก็จักสิว่าจั่งใดเนาะเรื่องนี้ก็ล่ะอ่าทางสาวนวลอ่ะก็ประมาณนี้ล่ะพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะจั่งใดทางสาวนวลก็สิโทรเช็กอีกเนาะเพราะว่าเมื่อกี้นี้ก็หมู่ใกล้บ้านน่ะเอาน้องเมือนอนนำกันแล้วเนาะอ่ายั่วน้องเมือแล้วเพราะว่าน้องย้านมีแต่สั่นไห้อย่างเดียวเนาะเมื่อกี้นี่เนาะพูดหยังบ่ออกนะพี่น้องเอ้ยทางน้องก็เว้าหยังบ่เป็นอ่าฮะจั่งใดก็สิประมาณนี้ล่ะเนาะถ้ามื้ออื่นถ้าสนองก็บ่ยากเวียกยากงานก็สิแวะเข้าไปถามเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะอ่าสำหรับคลิปนี้ก็สิประมาณนี้พี่น้องเอ้ยดูโตนแต่น้องอ่าใบเตยหั้นล่ะเนาะว่าอยู่โตคนเดียวเรือนซานลานแป้นก็บ่สมบูรณ์แบบพี่น้องเอ้ยทางสนวนก็บ่ฮู้ทางสิช่วยน้องเนาะอ่าจนปัญญาจนบ่ฮู้ว่าสิแก้ไขให้น้องเพิ่นได้จั่งใดพี่น้องเอ้ยเนาะฮะจั่งใดคลิปนี้ก็คือเว้าหั้นล่ะฝากพ่อแม่พี่น้องพิจารณาช่วยกันเด้อเนาะกดไลค์กดแชร์อ่ะจั่งใดคลิปนี้ประมาณนี้ล่ะเนาะขอกล่าวคำว่าสบายดีพ่อพี่น้องเอ้ยโดย